ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับนะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้องนะครับนะ เป็นเมนูที่ผมค่อนข้างที่จะมักกันเลยทีเดียวนะครับ มาอีกแล้วครับผม เมนูสิงโตพี่น้อง ผักอาจจะมุ่นอุ้ยปุ้ยแน่ก็บ่ต้องอีหยังมากมายดอกเนาะนะ แจ่วเพี้ยคือเก่านะครับ จัดมาแล้ว เดี๋ยวเทื่อหน้านะ พี่จ่ากลับบ้าน เดี๋ยวพี่จ่าจะเฮ็ดให้เบิ่งสดๆเลยนะ ว่าพี่จ่าใส่อีหยังแน่ แล้วก็สิเป็นตาแซ่บส่ำใดครับผม มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะ คือเก่านี่ล่ะ โอ้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับผม <laughs> โอ้ นี่ๆ แล้วก็ได้เป็นน้ำ โอ้ นี่ครับผม น้ำแดงเฮลซ์บลูบอย ฮ้อนๆ ดับกระหายพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับผม โอ้ จวดน้ำก่อนดอก มันมีแฮงอีหลีนะ ผมบอกไว้ก่อนพี่น้อง โอ้ มา บ่ต้องมีดอกแนวแก้คงแก้คาวอะไรพี่น้องเอ้ย มันฮ้อน บ่แก้บ่แซ่บคือเก่า อากาศฮ้อน อ้าว ฝนสิตกบ่เนี่ย โอ้ แซ่บๆเลยครับผม ทำเขาให้เงี้ยจำเป๊ะไปครับผม โอ้ เผ็ดน้ำจิ้ม <laughs> โอ้ บักพริกแหม ตอนใหญ่ๆ เลยพี่น้อง จวดน้ำก่อนเผ็ด โอ้ บักพริกหน่วยนี่เผ็ดอีหลี แบบว่าหวานดีขนาดพี่น้อง ข้าวเหนียวเดี๋ยวคำสุดท้าย ที่ผมเคยบอกนะว่าเมนูเนี่ย ถ้ากินใส่กับข้าวเหนียวมันอืด หวาน โอ้ บักพริกแดงลงคอ กินแต่มันเล่นกับแซ่บอีกแบบนึงเลยพี่น้อง โอ้ หิวข้าวพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ผม กินแบบนี้ก็แซ่บอีกแบบนะ บ่ต้องมีข้าว เดี๋ยววันหลังผมจัดบ่มีข้าวแล้วกันพี่น้องนะ โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ บ่ต้องอิหยังมากมายนะพี่น้องนะ อาจจะฮกแน่กับมีแต่ปลา ขออนุญาตจวดน้ำกันเป็น โอ้ ถึงฮ้อน โอ้โห โอ้ แซ่บพี่น้องนะครับ แซ่บคักแซ่บแน่ผมนะ เป็นเมนูที่ผมมักนะ เมนูเนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยนะ บ่ต้องถามหาเรื่องพยาธิหรอกพี่น้องนะ บ่ต้องอย่างมากมายนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้คือเก่านะครับนะ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับพี่จ่านะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องอหย่างมากมายนะครับนะ สำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับผม